ลำดับหมายถึงอะไร และมีวิธีการเขียนแสดงลำดับอย่างไร คลิปนี้ได้รู้กันแน่นอนค่ะ
คณิต with Cher-pen ความรู้เข้มสาระข้น
มาดูนิยามของลำดับกันนะคะ ลำดับคือฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง n หรือที่เราเรียกกันว่ามีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนั่นเอง สำหรับในส่วนวิธีการเขียนแสดงลำดับ จะเขียนเฉพาะสมาชิกของเรนจ์เรียงติดกัน หากเรามีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง และแทน x ด้วยเซตของจำนวนเต็มบวกซึ่งเริ่มจาก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง n จะได้เรนจ์ดังนี้ค่ะสำหรับการเรียกตำแหน่งของลำดับนะคะ เรียกตำแหน่งแรกว่าพจน์ที่หนึ่งของลำดับ ใช้สัญลักษณ์ เอ หนึ่ง เรียกตำแหน่งที่สองว่าพจน์ที่สองของลำดับ ใช้สัญลักษณ์ เอ สอง ตำแหน่งที่สามเรียกว่าพจน์ที่สามของลำดับ ใช้สัญลักษณ์ เอ สาม ตำแหน่งที่ n ค่ะ เรียกพจน์ที่ n ของลำดับ ใช้สัญลักษณ์ เอ เอ็น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพจน์ทั่วไป ลำดับจะมีด้วยกันอยู่สองประเภทค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ลำดับจำกัด เป็นลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตของจำกัด ซึ่งเขียนแสดงด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม จุดจุดจุด เอ เอ็น สอง ลำดับอนันต์ เป็นลำดับที่มีโดเมนเป็นเซตอนันต์ ซึ่งเขียนแสดงลำดับด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม จุดจุดจุด ต่อไปจะขอนำเสนอตัวอย่างการเขียนแสดงลำดับเมื่อกำหนดพจน์ทั่วไปมาให้ จงหาสี่พจน์แรกของลำดับที่ เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง วิธีทำค่ะ เราจะทำการแทน n ใน เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ จะได้สี่พจน์แรกของลำดับดังนี้ค่ะครบทั้งสี่พจน์แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ สี่พจน์แรกของลำดับคือ หนึ่ง สาม ห้า และ เจ็ด สุดท้ายนะคะ ขอมอบแบบฝึกที่หนึ่งค่ะ การเขียนแสดงลำดับ ให้กับนักเรียนได้ไปฝึกฝน และเก็บสะสมคะแนนกันนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ